สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเกียกกาย ด้านข้างของอาคารรัฐสภานะครับ พาทุกท่านมาพบกับงานก่อสร้างสะพานเกียกกายในจุดนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะพบกับเสาต้นแรกของตัวโครงการนะนะในฝั่งธนบุรี คลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน และตอนนี้ก็มีความคืบหน้าหลายจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนบุรี ฝั่งพระนคร รวมไปถึงตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าน้ำนนทบุรี ด้านข้างของผมนะครับที่เห็นเป็นอาคารก็คืออาคารศาลากลางหลังเก่า ผมเองก็จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปที่ท่าเรือเกียกกาย ไปอัปเดตโครงการก่อสร้างสะพานเกียกกายในช่วงที่สองสำหรับราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ สิบหก บาทตลอดสาย ยังไงเราไปชมความคืบหน้าของตัวโครงการกันได้เลยครับ บริเวณด้านหน้าจุดนั้นก็เป็นฝั่งธนบุรี ถ้าเรามองตรงไปสังเกตดีๆก็จะพบกับไซโล พบกับไซต์งานอยู่ที่บริเวณนั้นครับ ซึ่งจุดนั้นเองก็จะเป็นที่ตั้งของเสาต้นแรกนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะจะเห็นว่ามีเสาต้นแรกอยู่ที่บริเวณนั้น และบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้คือฝั่งพระนครติดกับวัดแก้วฟ้าจุฬามณี และบริเวณนี้เองก็เป็นที่ตั้งของถนนทหาร ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับงานก่อสร้างสะพานเกียกกาย จุดที่ผมยืนอยู่ที่บริเวณนี้ก็เป็นที่ตั้งของท่าเรือเกียกกาย ซึ่งถ้าใครชมคลิปนี้แล้วนะครับที่ผมมาถ่ายที่บริเวณนี้ แต่เดิมที่ตั้งก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ซึ่งบริเวณนั้นก็เป็นที่ตั้งของท่าเรือไปชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็มีการขยับมามาอยู่ด้านข้างกับอาคารรัฐสภาหรือในตำแหน่งเก่าของท่าเรือเกียกกายในอดีตนั่นเองครับ ตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเท่าที่ผมสังเกตดูตอนนี้ก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามามากกว่าครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายอีกครับ จุดที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็อยู่ในวงกลมสีเหลือง ส่วนวงกลมสีส้มก็คือบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในตอนนี้เช่นกัน และในวงกลมสีแดงก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งของไซต์งานในฝั่งธนบุรีครับ ด้านข้างของท่าเรือเกียกกายในจุดนี้เองก็จะมีเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมาก็ยังไม่มาถึงในจุดนี้นะ เครื่องจักรขนาดใหญ่จะอยู่แค่บนถนนทหาร แต่ตอนนี้ก็มีการขยับเข้ามาอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เองก็จะมีทั้งผักตบชวาบวกกับขยะค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงท้ายคลิป ผมจะถ่ายขยะชิ้นใหญ่ในบริเวณนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงรอชมไปเรื่อยๆนะครับ ท้ายคลิปได้เห็นแน่นอนครับ ด้านหน้าถ้ามองตรงไปก็พบกับท่าเรือบางโพ ซึ่งจุดนั้นเองที่เราขึ้นไปก็จะพบกับสถานี เอ็ม อาร์ ที บางโพของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ซึ่งช่วงนี้นะครับรถไฟฟ้าก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่สถานีบางอ้อในเขตบางพลัดครับ สำหรับข้อมูลการก่อสร้างสะพานเกียกกายในจุดนี้นะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ลงมือก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกาย และถนนเชื่อมต่อเพื่อบรรเทาปัญหาจราจรฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท โดยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกา กำหนดเขตที่ดินที่จะเวียนคืนทั้งหมด ห้า เขต ในท้องที่แขวงบางอ้อเขตบางพลัด แขวงนครชัยศรีเขตดุสิต แขวงบางซื่อเขตบางซื่อ แขวงสามเสนในเขตพญาไท และแขวงจตุจักร แขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร โดยมีระยะทางยาวกว่า หก กิโลเมตร และแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด ห้า ช่วง โดยช่วงที่หนึ่งก็จะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณด้านข้างของโรงพยาบาลยันฮี จนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรีครับสำหรับช่วงที่สองก็คือจุดที่เรามาถ่ายในวันนี้ครับ ก็คือในช่วงที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแม่น้ำขึ้นฝั่งหลังวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จุดที่สิ้นสุดถนนทหาร และบริเวณของช่วงที่สามก็จะเริ่มตั้งแต่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครไปจนถึงบริเวณแยกสะพานแดงถนนเตชะวณิชสำหรับช่วงที่สี่และช่วงที่ห้าก็ได้มีการคัดค้านจากประชาชน ส่งผลให้ทางกรุงเทพมหานครได้ยกเลิกการก่อสร้างทั้งสองช่วงออกไป ระยะทางในสองช่วงนี้ก็จะมีระยะทางประมาณสามกิโลเมตรครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็มีข้อมูลรายละเอียดของตัวโครงการติดเอาไว้นะครับ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่า โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่สอง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารวมทางขึ้นลง ลักษณะงานก่อสร้าง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด หก ช่องจราจร ยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสังเคราะห์ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นสัญญาในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ้นสุดสัญญาในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย วัน ผู้รับจ้างคือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับ มองตรงไปทางฝั่งธนบุรีจุดนั้นเองก็จะเห็นนะครับว่าก็มีเสาขึ้นมานะ จะเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าไปด้วยกันนะครับสำหรับโครงการนี้ผมเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกัน เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ บริเวณริมน้ำด้านหน้าจุดนี้ก็มีทั้งขยะผักตบชวาบวกกับที่นอนของใครก็ไม่ทราบครับนำมาทิ้งที่บริเวณนี้ ยังไงก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความสวยงามของประเทศเราครับสำหรับขยะในจุดนี้ก็ฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยมาจัดการด้วยนะครับ เพราะว่าเยอะมากจริงๆครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ